สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาหาไม้ข้าวหลามนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศสักวันนะครับ วันนี้ อืม นี่นะครับ มาเอาไม้ข้าวหลามนะครับ อ่า จากช่องสุขจันตา jm หนึ่งสองสอง นะครับ ถ้าว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะ นี่นะครับกำลังจะเดินทางไปนะครับ ไปกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศสมบูรณ์มากเลยแซงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงพาไปโอ้รถเครื่องขึ้นได้ไงสุดยอดนะซ้อไม้ข้าวหลามยังเนี่ยเหรอ
ตามขึ้นสันเขา
ตามขึ้นสันเขานี่เริ่มใส่เกิกมานะเกิกนี่ชิบหายอ่ะ <laughs> โอ้ย <laughs>
หนอก็มันมีเนาะ
นี่หมดซ่า
มันที่ฤดูมันหมดละ
อันนี้ไม่หน่อไม่ไล่ที่เขาว่านะกะ
ไม้ไม่ไล่
เอา นี่ครับ เราไป ถ้าไปถึงแล้วเราค่อยไป ดูกันเลยนะครับ
มาเนาะ
แม่นละ มาถึงแล้ว
วิธีการฟันฮะ
ดูวิธีการฟัน
ฟันอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะฮะ เนี่ย
อ่านี่
เห็นไหมฟันเข้าเลยนะ
กองไว้กองไว้เนาะ เอาทั้งเงาเป็นทั้งปลายนะ
อืม
นี่นะครับ ลูกพี่พันนะครับ ลูกน้องเราแบก
นะฮะมันก็จะมีอย่างเงี้ยฮะเขาเรียกว่าใยใย
เออใหญ่ อธิบายให้หน่อย
ใยของมัน
เอาไปเงี้ยอะไรนี่
ต่อไปเราใส่เอาข้าวแล้วก็แช่ไว้ฮะ
อ๋อครับ
เอาข้าวนึ่งอะ
แล้ว เอาแล้ว
ใส่
ทำเสร็จแล้วไปแจกกะ
เกือบเต็ม อ๋อหัวปลายหักละ
อ่า
นี่ก็ ฟันอย่างนี้ฮะ
ขี้การเสียงขี้การเลินลงเหรอ
ถูลงอ่ะกิ้งลง
กิ่งลงเนี่ยกะ <laughs> ลงก่อน
No, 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 no.
กิ่งลงไม่ลง
ตัวใหญ่นะพี่
นั่น มอคโคลีเนาะ
พอดี
งามเนาะ
อืม
เก็บใส่ถุงอ่ะ
ได้เลย เลยออกเลย
มากลับมาที่ก็ได้
อ่ะโอเคเอานี่กะเอานี่เอานี่กะ
จะได้หารไอ้ไงเออ
โอเคนะ อ่าครับ <laughs> ไม่
อันนี้มาหาหนุ่มไทยแล้วเหรอ
ฮะใช่ละมันรับ งั้น นี่นะครับ
อืมพอดีนะเอา
เอาไปสักห้ากระสอบนะครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับผมจะแถมคนที่กดไลค์ได้หนึ่งกระบอกครับ
ตามมาเขาเพจตามมา <laughs> เดี๋ยวลง ทันมาก ขอบคุณครับผม อ่า นี่นะครับ ลูกพี่ใหญ่ มืออาชีพ <laughs> มือมืออาชีพ ช่อข้าวหลาม
ลามอ่ะ
ขอให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะได้จะได้ไปเดินขึ้นดอยโด่งเจียงดาว ดอย <laughs> ดอยมังอินเลย จิบจิบเนาะมังอินเนาะ
ครับจิกจิก
จิบจิบ <laughs> ย้อนแสงเนี่ย เจ้าที่เจ้าตางขอ ข้าวหลามนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาครับ
เนี่ยด้านนู้นก็มีมีเยอะพี่
อันนี้เป็นข้าวหลามหมดนะ
อืม
เออ มาเจ้
ใช่หมดนะ
มาเจ้มาเจ้กัน
อืม เยอะเลยเนาะ
ใส่ไม่ได้
แหมน้อยนี่มีละ
<laughs>
แหมน้อยนะ เพื่อนจะมาเอากันนะ
เนี่ย เพิ่นก็เอากันอยู่ว่า
หั่นน้ำเนาะหั่นแม่เนาะแสง นั่นน่ะ
อืมอืม
นะครับ
จัดลงส้มอ่ะ
น่ะพี่มีน่ะที่ไหนเยอะ
อืม งามเลยนะ ตะกี้ลืมขอเจ้าที่เจ้าตังเนาะ
ฟันก่อนละ
ฮะ
ฟันก่อนละ
อ่า <laughs>
อ๋อ
นี่ นี่ครับ ชมบรรยากาศด้วยกันนะครับลอย อยู่ทางเชียงดาวครับที่อำเภอเชียงดาว นี่ครับ นี่มาเดินป่าสักหน่อยเดี๋ยวเมื่อแรงค่อยขอบคุณสามร้อยซับด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันสำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับจะขออนุญาต ฟันข้าวหลามก่อนนะครับ หากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเราต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กราบลาไปก่อน